One News ตรงไป ตรงมา
เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ทำให้ต้องสูญเสียตำรวจน้ำดีไปคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ร้อยตำรวจโทก้องล่าแสงฤทธิ์นะคะ ท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามอยู่ที่สภ.วังทองจังหวัดพิษณุโลก เหตุเกิดขณะที่ร้อยตำรวจโทก้องล่าเนี่ยออกไประงับเหตุมีชายคลุ้มคลั่ง
ครับ
ครับ
นะคะที่อาละวาดอยู่นะคะในพื้นที่ที่ร้อยตำรวจโทก้องก้องล่ารับผิดชอบ
ฮะ
ปรากฏว่า เขาถูกคนคลุ้มคลั่งนี่แหละแทงจนเสียชีวิต
ใช่แล้วครับ
อืม
ครับ
ก็เหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยเสียใจอย่างมากมายอยู่แล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตรงกับวันตำรวจ
ค่ะ
สิบสาม ตุลาคมนะครับ
อืม
ครอบครัวที่เคยอยู่กันพร้อมหน้าเท่ากับว่าต้องขาดเสาหลักสำคัญไปแล้วก็ทิ้งไว้เพียงภาพของความทรงจำและความเสียสละทุ่มเทให้ลูกชายที่กำลังเรียนนักเรียนในสิบได้เอาเป็นแบบอย่างสำหรับการรับราชการตำรวจ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเหตุการณ์ในครั้งนี้เราจะไปติดตามจากคุณฟาริดาโยธาสมุทรครับ
รถ Mazda จี แอล เอ็กซ์ อี ยี่สิบหก ทะเบียนกจ สี่ห้าเก้าศูนย์ พิษณุโลก ติดไซเรน และสติกเกอร์โรงเรียนตำรวจภูธรภาค เจ็ด รุ่น ยี่สิบสาม เก่าคร่ำครึไม่ต่างจากสภาพรถยนต์ รถคันนี้เป็นพาหนะคู่ใจในการออกตรวจพื้นที่ของร้อยตำรวจโทก้องล่าแสงฤทธิ์หรือหมวดก้อง รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.วังทองจังหวัดพิษณุโลกมานานนับสิบปี และวันสุดท้ายในชีวิตเขาก็ใช้รถคันนี้ปฏิบัติหน้าที่กับภารกิจสุดท้าย วันนี้รถจอดแน่นิ่งอยู่ในบ้านที่กำลังจัดพิธีศพของเจ้าของ แล้วน้ำตาของลูกชายทั้งสามคนของหมวดก้องก็ไหลออกมาอีกครั้ง เมื่อพูดถึงผู้เป็นพ่อที่จากไป ขณะเข้าระงับเหตุชายวิกลจริตคลุ้มคลั่ง ทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันตำรวจแห่งชาติ และเป็นวันที่ลูกๆจะมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้า แต่ปีนี้แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง
สัมผัสตั้งแต่เกิดครับ
ตั้งแต่เกิดเพราะว่าโตมาในแฟลตตำรวจหมดนะครับ
โตมา อาชีพตำรวจเลี้ยงพวกผม สี่คน แม้แต่ไม่เยอะ แต่สามารถเลี้ยง ลูกๆมายืนอยู่จุดนี้ ได้ทุกคน
ภาพหมวดก้องในชุดข้าราชการตำรวจถ่ายคู่กับลูกชายนักเรียนนายสิบตำรวจเมษาแสงฤทธิ์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสี่จังหวัดขอนแก่นหน่วยบังคับการจราจรโครงการในพระราชดำริ อีกเพียงเจ็ดเดือนเขาก็จะได้เป็นตำรวจตามความตั้งใจของพ่อ แม้วันนี้ผู้เป็นพ่อจะไม่ได้เห็นความสำเร็จ แต่เขาก็ยังมีพ่อคอยเป็นแรงผลักดันในการดำเนินชีวิต เมษาถ่ายภาพนี้โดยที่ไม่รู้ว่านี่จะเป็นภาพสุดท้ายที่จะได้ถ่ายร่วมกัน
ไม่ครับ ผมเห็นพ่อตั้งแต่เล็กเป็นไอดอลของผมในการเป็นตำรวจก็พ่อเนี่ยแหละครับ ผมสอบตำรวจมาสี่ครั้ง ผมเพิ่งติดครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับ ผมตกว่ายน้ำตลอด พ่อก็จะ ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่ จนผมทำให้แกได้ครับ นะครับสิ่งที่แกภูมิใจที่สุดคือแกอยากเห็นลูก เป็นตำรวจของแกได้คนหนึ่งก็คือผมก็ทำให้แกได้ก่อนที่แกจะจากไป
พวงหรีดนับสิบพวงแขวนเรียงรายไว้อาลัยข้างฝาบ้านให้วีรบุรุษใจกล้า บรรยากาศภายในบ้านหมวดก้องในวันตำรวจปีนี้เปลี่ยนไปจากปีก่อนๆแม้จะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่อุดมการณ์และความตั้งใจรับใช้ประชาชนของหมวดก้องยังคงส่งต่อไปถึงลูกๆทุกคน พิธีสวดพระอภิธรรมศพร้อยตำรวจโทก้องล่าแสงฤทธิ์จัดขึ้นที่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ หก ตำบลดินทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดดินในวันรุ่งขึ้น ฟาริดาโยธาสมุทร รายงาน
One News ตรงไปตรงมา